วีสี่ครับ
ได้อีกแล้ว อยู่ อยู่ อยู่อยู่ด้วย
โอ้
โอ้ย
กับ วี สี่ก็เท่าลก
เขาลก
อะไรเว้ย
ที่เดียวกับกูเลยตรงนั้นน่ะ
กัดฮันเตอร์ วี สี่ ครับปลาช่อนแม่น้ำปลาช่อนคลองปลาช่อน เป็นปลาช่อนนั่นแหละ กัดเป็นฮันเตอร์ วี สี่ ครับเลยโอ้ย สวบสัดใจนะส่งให้นิดนึงว่ามันกัดไม่โดนนี่ไม่ปล่อยไว้ โอเคครับผม ฝากผลงานด้วยโอ้ตัวดำปึ๊ดเลย หมายคือเป็นเป็นคลองที่ต่อจากแม่น้ำนะครับน้ำกำลังลงอย่างเงี้ย ใช้เหยื่อยาง มีสวะริมตลิ่ง โอเคฝากผลงานด้วยกับผมนายเอก คนบ้าเบ็ด หรืออีกอย่างเอกกระเทาลก
ฝากใครวะ
ฮันเตอร์ วี สี่
ฝากใครล่ะ
มี วี สี่ ฝาก เอฟ ซี ทั้งหลายเลยเฮ้ยเจี๊ยบเอ้ย
แล้วมีวีสี่เป็นไง
ไม่มีแห้วเจี๊ยบสุดยอดแล้วโอเคครับ เยี่ยมครับมี วี สี่ ไม่มีแห้ว